สวัสดีครับครับผมโหน่งพระบูชานะฮะ ก็หลายท่านก็คงคุ้นหน้าคุ้นตารู้จักกันดีเนาะในวงการพระบูชาก็ คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะฮะก็พอดี องค์นี้ เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามได้มาสักพักหนึ่งแล้วก็ หาโอกาสจะทำคลิปพาชมก็ ไม่มีโอกาสสักทีหนึ่งพอดีเมื่อวานนี้ยกจาก ร้านที่บนตึกแดงจตุจักร ตึกแดงวินเทจนะฮะ ลงไปส่งประกวดนี่งานคณะนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่น 34 นะฮะ โดยท่านพลตรีพิพัฒน์ จงวัฒนไพศาลนะแล้วก็ พี่พลเรือเอกปรีชาญจามเจริญท่าน ก็อยู่ในวงการเรานะ เป็น รองนายก สมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับผมก็ เอาพระไปส่งประกวดหลายองค์อยู่แต่พอดีว่าองค์นี้ค่อนข้างเป็นที่ ได้รับความสนใจ ในโต๊ะ มีคนแวะเวียนเข้ามาส่องมาดูมา ชมเยอะนะฮะองค์นี้เมื่อวานเท่าที่จับตาดูเนาะ มีคนเข้ามาดูเยอะเลยก็เลยว่าเดี๋ยวทำคลิปมาให้เพื่อนพี่น้องเราดูใกล้ๆดีกว่าบางที บางท่านอาจจะไม่ได้ไปงานประกวดหรือไปก็อยู่วงนอกไม่ได้เข้าไปดูอย่างใกล้ชิดอะไรเงี้ยนะฮะจริงๆแล้ว โต๊ะพระบูชาถ้าอยู่แบบ สามารถดูได้ก็เข้าท่าดีนะ <laughs> อันนี้แต่น่าจะยากยากยากเพราะว่าความเสียหายอะไรมันเกิดขึ้นได้นะฮะเอามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าองค์นี้เป็นพระพุทธรูปนะฮะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะฮะทรงเครื่องแบบพระมหาจักรพรรดิ ทรงเครื่องแบบพระมหาจักรพรรดิองค์นี้อยู่ประมาณช่วงร.1 ร.2ยังไม่น่าจะถึงร.3นะฮะเพราะว่าโครงหน้าท่านเนี่ยดูเหมือนหน้าพระอยุธยาบ้านภูหลวงเนาะเนี่ย การ หูแบบนี้นะฮะ อันนี้ถอดได้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันใกล้ๆนะฮะ บางทีบางท่านอาจจะดูแตกต่างจากผมอันนี้เดี๋ยวข้อมูลใครมียังไงก็ รบกวน เข้ามาคอมเมนต์ที่คลิปที่อะไรแสดงความคิดเห็นกันได้นะฮะเราต้องรับฟังเนาะต้องรับฟังคนอื่นด้วยบางคนอาจ จะมีมุมมองอีกแบบหนึ่งนะฮะผมก็มีมุมมองตามประสบการณ์ของผมที่ผมเคย มีพระได้พระผ่านพระมาผ่านมือมาอะไรมาเราก็ ผู้ใหญ่ชี้แจงแนะนำสั่งสอนมาก็เป็นประสบการณ์นะฮะแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟัง ส่วนใครได้รับชุดข้อมูลความรู้ประสบการณ์ที่ต่างออกไปเราก็มาแชร์กันนะฮะอย่าถือว่าเป็นการสั่งสอนกันเลยดีกว่า เรา มาแชร์ความรู้ประสบการณ์กันดีกว่าเนาะ โอเคมาเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน เดี๋ยวนะ อาจจะตะกุกตะกักหน่อย <laughs> ผมทำคนเดียวนะฮะแล้วก็เรื่องโซเชียลเราก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เรื่องเทคโนโลยีก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะ ไล่มาจากข้างบนเลยนะฮะนี่ ดูลายนะฮะการประดับกระจก โอ้โหเนี่ย ลายค่อนข้างละเอียดมากนะฮะ อันนี้มันจะเป็นเพชรซี่น่าจะติดใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ค่อนข้าง เนี่ยดูพระพักนะฮะพระพักเนี่ยเป็นพระพักแบบพระพุทธรูปแบบ รัตนะตอนต้นที่ ปั้นโดยช่าง ชาวกัมเอ้ยไม่ใช่ ชาวอยุธยานะฮะเพราะว่า คนชาวอยุธยาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ในช่วงร.1 ร.2จนถึงร.3นะฮะพอหลังพอช่วงร.3ไปแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่อายุมากนะฮะ ประมาณสัก80 90อะไรไปแล้ว100ไปแล้วหรืออาจจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ในช่วงร.1 ร.2 ร.3เนี่ย จะเริ่มตั้งแต่อายุประมาณคนอยุธยานะ จะอาจจะตั้งแต่เริ่มเกิดจนถึงอายุ40อะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ โอ้โหลายนะ ดูการฉลุลายนะฮะ พระยุคต้นเนี่ยยุคดีเนี่ย มันจะไม่เป็นแผ่นนะเป็นแผ่น เนี่ยมันจะมีมิติ มีการฉลุนะฮะ เนี่ยดูหน้าตาดูหูท่านเห็นไหม ยังเหมือนเป็นพระ ยุคบ้านภูหลวงอยู่เลยนะเห็นไหมหูแบบเนี้ย ในรัตนะนี่มามีประมาณ ร.3ไปแล้วนะที่มีเครื่องหูติดกับองค์พระนะฮะ อันนี้ยังคล้ายๆพระอยุธยาอยู่เลย นะ เครื่องต่างๆนะฮะโอ้โห ความ อลังการ แล้วก็ตัว อันนี้สุวรรณกระถอบ2ชั้นนะฮะ สองชั้น แล้วก็มีร่องนะฮะตรงนี้เป็นร่องนะฮะ ตรงนี้เป็นร่องเพื่อที่จะเอาเครื่องชุดนี้เสียบเข้าไปนะฮะ เพื่อที่จะเอาเครื่องชุดนี้เสียบเข้าไปคือเครื่องชุดนี้เนี่ยสามารถดึงออกมาได้นะฮะดึงออกมาได้ นี่เครื่องชุดนี้เขาจะ มีแกนยึดอยู่เห็นไหม มีแกนยึดระหว่างกันอยู่ไม่ให้มันล้มอะนะอาจจะบิดหรือล้มอะไรเงี้ยเขาจะมีแกนยึดของเขาอยู่ นะฮะนี่เห็นไหม อันนี้ติดรางวัลที่หนึ่งมาเมื่อวานนี้นะฮะ ก็ เครื่องค่อนข้างละเอียดมากนะฮะเนี่ย แม้แต่ชายผ้าหน้านางนี่ยังมีกระหนก สะบัดเลยเห็นไหม โอ้โห ผ้านุ่ง เป็นลายดอกพิกุลนะฮะ เครื่องหน้านี่โหอลังการมากชิ้นสองชิ้นนี้สามารถแยกได้นะฮะ สามารถใช้ไขควงแบนค่อยๆงัดออกมาได้เนี่ยสองชิ้นนี้ นะฮะ นี่ ชิ้นนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยพอเขาเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีหมุดนะฮะ ตอกหมุดลงไปนะฮะ ตอกหมุดลงไปยึดนะฮะมีหมุดอยู่4ตัว นะแต่อันนี้ไม่ได้ใส่หมุดไว้แล้วก็สามารถถอดออกได้นะฮะ นี่ นะ ชัดเจนสวยงามนะฮะ มีก้านชนวน2ก้าน ให้ชมโดยรอบองค์ อาจจะไม่ค่อย smooth เนียนเท่าไหร่นะเพราะดี คนเดียวก็จะ ยากนิดหนึ่ง ทองสวยงามนะฮะฐาน อลังการ ข้างงดงามอลังการ ถือว่าเป็นโอ้โหชิ้นเอกชิ้นหนึ่งเลยนะฮะที่ มีเข้ามานะฮะ ในชีวิตนี่มีได้ครอบครององค์นี้นี่ผมนี่ก็ ถือว่า เป็นบุญเป็น วาสนาอย่างยิ่งนะฮะโอ้โห สุดๆจริงๆองค์นี้ ตั้งแต่ อยู่ในวงการมาถือว่า ถ้าเป็นพระทรงเครื่องยืนนี่ถือว่านี่คือ ที่สุดในชีวิตของผมละองค์นี้นะ บางท่านอาจจะมีพระ สวยงามยิ่งใหญ่อลังการกว่านี้ ก็ถือเป็นวาสนาของแต่ละคนเนาะผมก็เท่านี้ก็ถือว่าสุดๆแล้ว <laughs> สำหรับผมนะฮะ โอ้โห 9 นาทีครึ่งเดี๋ยวเราจะจบกันสัก 10 นาทีนะฮะ จะได้ไม่นานเกินไปสำหรับการพาชม <laughs> พาทัวร์ไม่ได้ทัวร์ที่ไหนทัวร์ที่บ้านตัวเองนี่แหละ อุ๊ยเดี๋ยว น่าจะถูกตาต้องใจใครหลายๆคนบ้างนะฮะ ได้ชอบเหมือนกัน หรือไม่ก็อยากมาสัมผัสด้วยตาตัวเองก็ องค์นี้ท่านประดิษฐ์อยู่ที่ ตึกแดงวินเทจนะฮะ ที่ร้านเนาะร้าน พุทธศิลป์โบราณ ซึ่งผมเปิด กันกับโก๊ะนะฮะโก๊ะน้องโก๊ะปราสาททองที่น่ารักของเรานี่แหละนะฮะอยู่ด้วยกันไม่เจอผมก็เจอโก๊ะแต่ถ้ามา อยากเจอตอนผมไม่ได้อยู่บนร้านบนตึกแดงวินเทจผมก็อาจจะลงมาอยู่ตรง โครงการหนึ่งจตุจักรผมก็มีอีกห้องนึงนะฮะอาจจะวิ่งไปวิ่งมาสลับกันไปสลับกันมาก็โทรหา เรียกผม มาเจอได้เนาะ <laughs> ยินดีนะฮะยินดีนะฮะไม่เจออยากเจอผม <laughs> อยากเจอพระ ก็เรียกผมได้นะฮะโอเคสำหรับการพาชมพระพุทธรูป วันนี้ก็ ขอยุติแต่เพียงเท่านี้นะฮะจะได้ไม่ยืดยาวเกินไปเนาะครับผมครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะมีพระอะไรมาให้ชมอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาคอมเมนต์กันนะฮะเราพี่น้องกันเพื่อนฝูงกัน นะฮะติชมได้ แสดงความคิดเห็นได้ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ